เนี่ยเหรอไข่มุก ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อย เราสองคนรู้จักกันด้วยเหรอคะแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เธอนี่มัน กะหรี่ชัดๆเลยนะ ฉันขอเตือนเธอไว้ก่อนเลยนะว่าอย่ามายุ่งกับแพทริกสามีฉันอีก ถ้ายังไม่หยุดอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจเธอก็แล้วกัน
แพท คุณแพทเป็นสามีคุณเหรอคะเราสองคนเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วค่ะเขาอยากจะร่วมโปรเจกต์กับฉันแต่ฉันก็ปฏิเสธไป เราเจอกันแค่รอบเดียว ถ้าคุณยังจะใส่ร้ายฉันเนี่ยฉันจะแจ้งความนะคะ
แจ้งความเหรอ นี่ไงหลักฐานเบอร์โทรของแกใช่ไหม และไอ้ช่อดอกไม้กับชุดชั้นในเซ็กซี่นั่นอีกที่แพทมันส่งไปให้ก็ที่อยู่บ้านเธอ
ผมว่าน้องของคุณเนี่ยน่าจะมีแฟนแล้วล่ะ
กรุณากลับไปถามสามีคุณด้วยนะคะถ้าไม่ใช่ฉันเนี่ยคุณทั้งคู่ต้องขอโทษฉันต่อหน้าสื่อ
คุณไข่มุกครับเราให้คนตามหาคุณนุชทั่วแล้วครับไม่เจอเลยครับเหมือนเขาหายไปเฉยๆเลยครับ
นุช นี่แกกล้าทำแต่ไม่กล้ารับเหรอ
หนูขอลาออก วันนี้หนูจะย้ายออกจากบ้านของพี่นะ
คืนนี้กลับกับผมไหม ผมไม่อยากให้คุณอยู่ที่นี่คนเดียว
ฉันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ คุณถึงจะเชื่อว่าผมจริงใจคุณจริง
นอกจาก คุณจะซื้อบ้านให้ฉัน
อยากได้บ้านเหรอ ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปซื้อ
จริงเหรอ
บ้านใหญ่ใจกลางเมือง ถูกใจหลังไหนก็ชี้ได้เลย เดี๋ยวจัดให้
ก็มีรายละเอียดประมาณประมาณนี้ครับ
คนนั้นแหละค่ะ ไข่มุก
ไข่มุก ลูกพี่ลูกน้องที่หนูเคยเล่าให้ฟังว่าชอบรังแกหนูใช่ไหม จริงๆบริษัท เจ ที พี ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
จริงค่ะ
แกมาทำอะไรที่นี่
ที่หนูมาที่นี่ หนูจะบอกพี่ว่า หนูเพิ่งซื้อบ้านกับแฟนไป บ้านหลังใหญ่ที่สุดในย่านนี้ หนูลืมแนะนำไปเลย นี่แฟนของหนูเอง คุณบอส พ่อเขาเป็นประธานบริษัท เก้าเก้าหนึ่ง
บริษัท เก้าเก้าหนึ่งเหรอฉันรู้จักพ่อของคุณนะคะแกเองก็เคยเจอเขาแล้วนี่คนที่มาที่บริษัทตอนนั้นที่แกดูถูกเขาที่หน้าเคาน์เตอร์ไง ฉันขอให้แกสมหวังกันนะ
หนูรู้จักพ่อพี่ด้วยเหรอ
เออ หนูจะไปรู้จักได้ยังไงล่ะคะ
กูบอกเก้าสองเลขไว้เพื่อน
โอ้
สองแสนจ่ายมา
ใช้มือหรือใช้ตีนแจกเนี่ย
สองแสนจ่ายมา
เออ
เปลี่ยนเลยไอ้ตัวทำเลย
เร็วๆ
ไม่ต้องทำเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนุชติดต่อมาจากเซลล์ขายบ้านนะคะบ้านของคุณมัดจำไปแล้วห้าหมื่นส่วนที่เหลือชำระเมื่อไหร่ดีคะ
รอสักครู่นะคะ พี่บอสคะเซลล์ขายบ้านโทรมาว่าเราจะจ่ายค่างวดสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
อาทิตย์หน้าก็ได้บอกไปว่าอาทิตย์หน้า
ฮัลโหลค่ะอาทิตย์หน้าค่ะ ค่ะ พี่เสือคะห้องน้ำบ้านพี่เสืออยู่ไหนล่ะคะ
ทางนั้นจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
แจกนี่
นี่บอสกูถามจริงเหรอวะมึงจะซื้อบ้านให้นุชจริงเหรอวะฮะ
กูเสียตังค่ามัดจำแค่ห้าหมื่นกูก็ได้เอาแล้วกูก็ไปทวงค่ามัดจำคืนทีหลังก็ได้วิธีนี้เขาเรียกว่าเอาฟรีลูกหมาป่าเว้ย
ร้ายมากเลยเนี่ย
แกหลอกฉันเหรอ
อุ้ย อุ้ย แล้วจะทำไมวะมึงดูสภาพมึงด้วยตอนนี้กูได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กูต้องการแล้วไหนๆก็ได้ยินแล้ว เลิก แจกเลย
เออเลิกก็เลิก
โอ้เร็วจ่ายซน
ผมดีใจจริงๆเลยนะครับ และก็หวังว่าความร่วมมือของบริษัทเราทั้งสองเนี่ยคงจะราบรื่นไปด้วยดีนะครับ
ยินดีค่ะ
พ่อครับ
อ้าวบอส นี่บอสครับลูกชายผมเอง
ผมเลิกน้องสาวคุณนานแล้วนะ ไหนๆก็รู้จักกันแล้วอะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณแค่มุก
นี่คุณ
<laughs> นี่คุณสองคนรู้จักกันเหรอครับ <laughs> ไอโครงการของเราเนี่ยผมว่าหนุ่มสาวคุยกันเองเนี่ยคงจะดีกว่านะฮะ
บอส ไอคนชื่อบอสมันอยู่ไหนอะฮะโผล่หัวมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ่ะไข่มุกทำไมแกอยู่ที่นี่ด้วยอะ แล้วแกรู้จักกับไอ้ผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอโอ้ยแกนี่มันร้ายกาจมากเลยนะ นุชเนี่ยเขาบอกฉันหมดแล้วแหละว่าแกอิจฉาที่นุชเนี่ยมันเด็กกว่าสวยกว่าใช่ไหมล่ะแกก็เลยหาเรื่องกลั่นแกล้งอ่ะ แกจงใจจะให้ไอ้ผู้ชายคนนี้มาหลอกลูกสาวฉันแล้วมันเป็นตัวต้นเหตุทำให้ลูกสาวฉันเป็นโรคติดต่ออ่ะแกรับผิดชอบมาเลยนะ
ป้าคะฟังให้หนูอธิบายก่อนนะคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
แกคงเป็นพ่อของไอ้ผู้ชายคนนี้ใช่ไหม อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ก็ลูกชายตัวดีของคุณน่ะมันทำให้ลูกสาวฉันติดโรคอ่ะแถมมันยังหลอกว่ามันจะแต่งงานแล้วก็ซื้อบ้านให้ด้วยอ่ะคุณจะต้องรับผิดชอบให้ลูกชายของคุณแต่งงานกับลูกสาวของฉัน
นี่ป้าพูดอะไรของป้าผมแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทได้นะครับป้าบอกว่าผมไปหลอกลูกสาวป้า ลูกสาวป้าต่างหากที่ไปหลอกให้ผมซื้อบ้านให้อ่ะไอ้นุชกูรู้นะตอนที่มึงจะคบกับกูอ่ะกูไปสืบมาแล้วมึงแอบแทรกไอ้แพทริกอยู่ใช่ปะ พ่อครับ ผมไม่มีวันแต่งงานกับผู้หญิงแบบนี้หรอกครับ ป้าถ้าป้าไม่เชื่อว่าเป็นความจริงเนี่ยถามลูกสาวป้าดูได้นะครับส่วนไอ้โรคติดต่อป้าจะมาโทษผมไม่ได้เพราะผมไม่รู้ว่าลูกสาวป้าไปนอนเอากับใครบ้างอ่ะ
ไอ้สารเลวเว้ยแกได้มาแพ้เลยฉันอะ
โอ้ มึงนั่นแหละสกปรกอี
เร็วเอ้ย เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก นี่หนูฉันว่าฉันเคยเห็นหนูที่เคาน์เตอร์บริษัท เจ ที พี เนี่ย ประการแรกเนี่ย หนูไม่มีหลักฐานที่มาปักปำว่าเจ้าบอสเป็นคนแพร่เชื้อโรคให้หนู ส่วนประการที่สองเนี่ย ลูกของป้าโตจนบรรลุนิติภาวะแล้วนะการที่เขาจะไปคบหากับใครเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เขาจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปยุ่ง ไอ้การทดลองดูใจคบหากันเนี่ยถ้ามันไปกันไม่ได้แล้วก็มันก็ต้องเลิกกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องยอมรับผลแห่งการกระทำนั้นให้ได้ คุณไข่มุกครับ วันนี้ผมมีธุระส่วนตัวจริงๆหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้คงไม่กระทบกับโครงการของเรานะครับ ส่วนเรื่องอาหารมื้อนี้ เลื่อนเป็นวันอื่นแล้วกันนะครับ ยังไม่กลับอีกเหรอ
ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้มันบอกว่าแกเป็นเมียน้อยคนอื่นอย่างนั้นเหรอฮะจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริง
ไอ้สารเลวนั่นมันโกหกพอแล้วนุชพี่มีหลักฐานหมดละ เนี่ยค่ะ
ห้าหมื่นบ้าเลย รู้จักกันไม่ถึงสิบวันจะมาห้าหมื่น
พอแล้วค่ะแม่ไม่ต้องดูแล้ว
แกมันไรอย่างไรแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฮะฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แม่ดีนักใช่ไหม ดีกับคนอื่นแต่ไม่เคยดีกับหนูเลย ตั้งแต่เด็กจนโตแม่ไม่เคยมองว่าหนูถูกเลยอะ แม่รู้ไหมทำไมหนูถึงออกจากบ้านมา
เพราะว่าหนูทนไม่ไหวแล้วนี่ไง ตอนนี้ถ้าใครซื้อบ้านให้หนูได้ แม้ว่าหนูต้องไร้ยางอาย หนูต้องแลกด้วยชีวิต หนูก็ยอม
ได้ฉันจะตีแกให้ตายเลย
ป้าคะ พอแล้วค่ะ นุชเจ็บขนาดนี้แล้วเนี่ยป้าจะตีเหรอคะ นุช พระเอกขี่ม้าขาวที่มาช่วยเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าเนี่ย มันไม่จริงหรอกนะ มันก็แค่นิทานหลอกเด็กอะแกต้องตื่นได้แล้ว อายุแค่แค่เนี้ย แกสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ได้นะ นุชไอ้นุช พอได้แล้วค่ะป้า นุชอายุแค่ยี่สิบสองเองนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ป้าก็ตีนุชแบบนี้มาตลอดเลยใช่ไหม หนูก็ไม่แปลกใจหรอกทำไมนุชเขาถึงกลายเป็นคนแบบเนี้ย ถ้าเป็นหนู หนูก็หนีออกจากบ้านแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ ป้ารู้ตัวไหมคะ ว่าป้าคือคนที่ทำลายความภาคภูมิใจของนุชนั่นแหละ ป้ารู้ไหม
งั้นหนูขอสักใบนะคะ โอ๊ย
ไอ้ของพวกนี้มันเหมาะสมกับแกหรือไงฮะ
หนูชอบมาก งั้นหนู โอ๊ย
มันมากเกินไปแล้วนะ
ขอบคุณนะคะพี่ไข่มุก หวังว่าพี่จะมอบตำแหน่งดีๆให้หนูนะ
ค่อยนะคะป้า ป้าคะ นุชอายุเพิ่งยี่สิบสองเองนะคะ นุชยังเด็กยังสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ได้ แล้วหนูเองเนี่ยก็มีเพื่อนเป็นหมอด้วยค่ะ ป้าพานุชไปรักษาโรคนะคะ สักวันหนึ่ง นุชเขาจะคิดได้เอง ทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทาง ป้าเชื่อหนูสิคะ